นี่นะคะ นั่งรถ ไปถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ ระหว่างทาง
ตามต่อ
นี่ ก็จะมีรถอุทยานเข้าไปนะคะ สองข้างทางก็จะเป็นธรรมชาตินะคะ อืม
ครับรถจอดให้ถ่าย่รูปนะครับ
นี
ลงถ่ายรูปได้นะครับ
อ๋อ จอดให้ถ่ายรูปก่อน อย่าเพิ่งไปนะคะ เออ ถ่ายรูป
อันนี้เป็นป้ายใหญ่อุทยานนะครับ
ป้ายใหญ่อุทยานค่ะ นี่ก็ออกเดินทางนะคะ เขาแวะให้จอดถ่ายรูปเมื่อสักครู่
มาแล้วมาปลูกที่บ้านหนูนะ นี่พ่นยาตายอยู่นะ
เขาบอกว่าไม่ไกล สี่ร้อย เมตร อ้าว ถึงแล้ว อันนี้ถึงหรือยังคะ
นะครับถึงแล้วครับถ้ำอยู่ขวามือครับ
ถ้ำอยู่ขวามือเดิน เดินเข้าไปไกลไหม
นิดเดียวครับ
โอ้ เดินได้นะคะ อยู่ตรงนี้เอง
ครับลงได้ครับถ้ำอยู่ขวามือนะครับ
ถ้ำอยู่ขวามือค่ะ ด้านนี้เป็นทางขึ้นนะคะ สวย ศาลเจ้าแม่นางนอนค่ะ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ มีป้ายแล้วก็จะมีทางที่ขึ้นไปนะคะ เราก็ต้องคอยจับค่ะ เป็นอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ ศาลเจ้าแม่นางนอนค่ะ เป็นถ้ำเลยค่ะ มีภาพประวัติศาสตร์ที่เขาเคยไปช่วยเหลือ หมูป่านะคะ แต่ลงไปด้านนั้นก็ลึกมากเลยนะคะ อากาศเย็นค่ะ เป็นแผนผังถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ อุปกรณ์เหตุการณ์ในการค้นหานะคะ มีเสื้อหมูป่านะคะ จักรยานของน้องด้วยค่ะ นี่อุปกรณ์การช่วยเหลือทั้งหมดเขาก็มารวบรวมเป็นนิทรรศการอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ ถ้ำใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ แต่เขาทำทางเดินเข้าไปนะคะ ค่ะ เป็นประวัติศาสตร์ค่ะ ช่วงเวลาเข้าชมนะคะ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นนะคะ ด้านนั้นมีให้คนเดินเข้าไปนะคะ บันไดจากตรงนั้นก็ขึ้นไปบนเนินนั้นนะคะ ขึ้นไปสูงมากค่ะ ตรงนั้นเป็นทางลงนะคะ เดินไปอีก ค่อยๆเดินนะคะ ทางที่ดีต้องจับราวไปด้วยนะคะ ด้านนี้ระวังหัวชนค่ะ มีทางที่ ให้คนเดินไปนะคะ ค่อยๆเดินค่ะ แต่ละจุดก็จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะคะ มีคนขึ้นไปบนนั้นด้วยค่ะ สูงสูงค่ะ ในถ้ำอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ อากาศเย็นค่ะ ด้านนี้นะคะ มีเขียนคำอธิบายบอกค่ะ ด้านนี้นะคะ โชว์เคฟนะคะ เป็นทางขึ้นไปค่ะ โชว์เคฟ ถ้ำหลวงเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ ถ้ำหลวงเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ สวยมากเลยค่ะ มีหินงอกหินย้อยนะคะ ด้านนั้นนะคะ มีทางขึ้นไปค่ะ สูงค่ะ เครื่องวัดความสูงระดับน้ำแบบเวลาจริงและออนไลน์นะคะ ด้านนี้จะอยู่ตรงปากทางเข้าของถ้ำหลวงนะคะ อากาศภายในถ้ำนะคะ เย็นสบายค่ะ แล้วก็จะมีหินงอกหินย้อย เยอะเลยค่ะ เป็นถ้ำที่สวยมากเลยนะคะ บางคนก็แอบปีนไปด้านนั้นไม่มีบันไดนะคะ เขารู้สึกว่าเขาชำนาญค่ะ นี่ถ้ามองแพนไปนะคะ จะเดินเข้าไปไกลมากเลยค่ะ นี่นะคะ เราอยู่บริเวณแค่ปากถ้ำก็พอนะคะ เดินไม่ไหวค่ะ สวยค่ะ นี่บางคนเขาก็ขาดีๆนะคะ ก็ปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ ด้านบนบนนั้นพอมองลงมาก็จะสวย ข้างในก็จะเป็นถ้ำนะคะ บริเวณถ้ำนะคะก็จะเป็นหินงอกหินย้อย สวยงามมากค่ะ อันนี้เราแหงนกล้องขึ้นมาดูบนเพดานนะคะ จากพื้นที่เป็นรูนะคะ ก็จะมีน้ำหยดจากด้านบนค่ะ น้ำด้านบนนะคะ หยดลงมาค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นสายสายที่ใช้สูบน้ำนะคะ เขาก็ยังเอาคงไว้อยู่ค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะ มีทางให้ลงเดิน เราก็อยู่แค่ตรงปากถ้ำก็พอนะคะ ถ้าเกิดเข้าไปลึกกว่านั้นเดี๋ยวก็จะติดถ้ำนะคะ น่ากลัวอยู่ค่ะ อันนี้ไม่มีใครมาช่วยค่ะ อันนี้จะมีทางให้เข้าไปนะคะ แต่ว่ายัง สูงเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เป็น โอ้ยสวยจริงๆค่ะ มีโอกาสมาเที่ยวกันให้ได้นะคะ มุมหินด้านนี้นะคะ จะมีประวัติความเป็นมาค่ะ ที่เปียกน้ำนะคะ ก็คือน้ำหินงอกหินย้อยไหลลงมานะคะ เขาจะมีทางเดินไปตรงนั้นนะคะ จากตรงนั้นไปอีก สองร้อยเมตร แล้วก็เป็นสุดทางธรรมชาติ ตรงนั้นจะถัดจากนั้นก็จะไม่มีไฟนะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานเขา เล่าให้ฟังค่ะ มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลนักท่องเที่ยวนะคะ นั่นค่ะ เจ้าหน้าที่ค่ะ มีหมวกใส่เป็น <laughs> ไม่ต้องถือไฟนะคะ หมวกไฟฉาย ตรงนี้ทางจะออกแล้วนะคะ ระวังหัวชนค่ะตรงนี้ เป็นทางออกแล้วนะคะ แล้วก็เดินมา มองไปด้านนี้ อืม นี่เป็นทางที่จะออกแล้วนะคะ เจอต้นไม้นะคะ ต้นอะไรก็ไม่รู้มี มีลูกเป็นพวงเลยค่ะ นี่ค่ะ มีลูกเป็นพวงเลย อืม ด้านนี้เป็น ปากทางเข้านะคะ มีทางเดินขึ้นไปค่ะ จ่าแซมค่ะ สวยมากเลยค่ะ จ่าแซมค่ะ เป็นอนุสาวรีย์ ข้างล่างเป็นหมูป่านะคะ เป็นเหมือนนิทรรศการเลยนะคะ อาคารบันทึกเหตุการณ์รวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ถ้ำหลวง เล่าเรื่องนะคะ เป็นเหมือน นิทรรศการนะคะ มีรูปหมูป่าน่ารักเลยค่ะ <laughs> หมูยิ้มเชิญชวนนะคะ ถ้ำหลวงเล่าเรื่อง ปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตนะคะ นี่นะคะ ถ้ำหลวงเล่าเรื่องค่ะ ถ้ำหลวงเล่าเรื่องปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัย สิบสาม ชีวิตค่ะ และนี่นะคะ เป็นนิทรรศการค่ะ มีภาพประวัติศาสตร์นะคะ ด้านนี้เป็นการกู้ภัยร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ อืม มี นี่นะคะ มีบรรยายเป็นจุดนะคะ ฐานหนึ่ง ฐานสอง การเคลื่อนย้ายนะคะ นี่นะคะ โอ้ เป็นรูปจำลองค่ะ มีการเข้าชมนะคะ มีเณรนั่งชมอยู่ด้วย ศึกษา นี้เราเดินมาในถ้ำจำลอง แล้วเหนื่อยเหมือนเดินมาในถ้ำจริงเลยนะ นี่ค่ะ พัทยาบีชนะคะ มีเป็นห้องๆนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นรูปแบบจำลองนะคะ นี่นะคะ ไปเจออยู่ตรงด้านนี้นะคะ ทุกคนผอมเลยค่ะ นี่รูปปั้นจำลองนะคะ ทางออกแล้วค่ะ ร้านขายของที่ระลึกนะคะ มีรูปภาพเขียนค่ะ นี่นะคะ มีผู้ว่าหมูป่าด้วยค่ะ ใจจ่าแซมนะคะ หนึ่งชีวิตแลกสิบสามชีวิตแล้ว หนึ่งดวงแก้ววีรกรรมอันยิ่งใหญ่ หนึ่งตำนานสมานโลกสมานใจ หนึ่งใจธรรมใจไทย ใจจ่าแซม ว่าหนาวนี้เที่ยวอุทยานแห่งชาติ